ปัจจัยตรงนี้นะครับเราก็ไม่ได้หัก
สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะพบพ้อกับสาวลาวพาเฮ็ดพาแซบเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวลาวก็มาไหว้พระทำบุญนะคะ ก่อนเลขออกนะคะ วันที่สิบห้านะคะ กรกฎาคมจ้ามาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรนะคะ หลังจากที่ ติดโควิดหลายวันเนาะค่ะเนาะก็เลยกักตัวนะคะวันนี้ก็เลย
ด้วยกัน นะครับเราเติมประธานไฟทุกทุกดวงเลย
หายดีหลายวันแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้ลงคลิปนะคะ วันนี้ก็เลยมาไหว้พระทำบุญท้าวเวสสุวรรณนะคะ เอาบุญมาฝากทุกๆคนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามสาวลาวเด้อ จังใดสาวลาวก็ ทำ YouTube เหมือนเดิมแหละจ้า แต่ว่าช่วงนี้ยุ่งๆอยู่นะคะ ยังไม่ลงตัวนะคะ เนื่องจาก ขายของออนไลน์ด้วยจ้า ก็เลยไม่ค่อยลงคลิปทาง YouTube นะคะทุกคน อันนี้สาวลาวมา อัดเสียงด้วยค่ะเด้อเพราะว่า
นะครับก็ ปิดทองพระประธานเนาะหยิบได้เลยนะครับแผ่นทองตรงนั้นหยิบได้เลยนะครับเราไหนๆมาแล้วเพราะเรา
ทำบุญเสียงคนเยอะค่ะ เยอะไหนอ่ะ เจ้า
เออมีเลขเรียกเลขอะไรวะน่ะ
โอเค <laughs> ทั้ง พี่ตกใจ เชื่อตกใจอะจุดเองไอ้อันอันคนบริคิดว่ามันจะเสียงดังขนาดนี้ไง
กูดมาแล้วหลวงพี่
เจ็ดหนึ่งสี่แปดเก้าครับ
อ๋อ
ดูได้ไหม
นะนี่จับค่อยๆกันนะ
เจ็ดหนึ่งสี่
เจ็ดหนึ่งสี่แปดเก้า
เออแปดเก้าอัน
อันละ
ผมว่าอันอยู่นะเก้าอันกับทุกงวดแล้ว
อ๋อมันขึ้นรัวๆใช่เออ
ก็มาใส่นี่เลยฮะ
โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอให้ทุกคนนำมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวนะคะ ทุกคนนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เป็นกำลังใจให้สาวลาวเสมอมาจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอให้พระคุ้มครองเทวดา รักษานะคะ สบายดี ขอตัวก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ในวันที่ สิบหก กรกฎาคมจ้า